บางทีใจไม่ได้ไม่รู้ว่าผิด แค่มันอยากมากกว่า
ต่อ อาม่ารู้นะว่ากินหวานมากไม่ดี แต่พอเห็นขนม มือมันไปเอง
นั่นแหละ คือจิตมนุษย์ยุคอารมณ์ รู้หมด ทั้งผิดทั้งถูก แต่ใจยังอยากลอง อยากรัก อยากได้ อยากเป็นคนสำคัญ
แล้วแบบนี้มันแย่ไหม
ไม่แย่เลย เพราะนี่คือช่วงที่ใจ เริ่มรู้ตัวว่าอยาก ยุคก่อน กลัวแล้วทำ ยุคนี้ อยากแล้วทำ ทั้งที่รู้ผล มนุษย์เริ่มมีศีล มีเหตุผล แต่ยังสู้แรงใจไม่ได้
อาม่ารู้สึกผิดบ่อยนะ รู้สึกว่ารู้อยู่แล้วแท้ๆ ยังทำ
พุทธยุคนี้ไม่ได้ดุ ไม่ได้ตีตรา ท่านสอนเรื่องความพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่ใช่ให้ตัดอารมณ์ แต่ให้รู้ว่าอารมณ์มาแล้ว ไม่ต้องเชื่อทันที
เหมือนรู้ว่าหิว แต่ไม่ต้องกินจนแน่น
ใช่ หรือรู้ว่ารัก แต่ไม่ต้องเอาชีวิตไปฝาก
งั้นแมวส้มก็อยู่ยุคนี้สินะ รู้ว่าห้าม แต่ยังจะเอา
แมวส้มคือที่ซื่อสัตย์กับอารมณ์ที่สุด ยุคของอารมณ์ ไม่ใช่ยุคของคนเลว แต่คือยุคของคนที่เริ่มเห็นว่าใจตัวเองไม่ใช่ของเราเสมอไป
อาม่าโล่งใจนะ ที่รู้ว่ายังอยากอยู่ไม่ใช่พิษ
ปล่อยให้ความอยากนั่งข้างๆ ไม่ต้องให้มันนำทาง